ที่เขาเงียบไปเราควรทำยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เงียบไปกันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหน จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ คิงถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Temperance นะคะ พลังงานของคนราศีธนู แล้วก็ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีนเนาะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนราศีธนู แล้วก็คนราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราควรทำยังไงนะคะ ที่เขาเงียบไปเราจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ไพ่จะบอกคุณว่าอะไร สี่ถ้วย คุณกำลังคิดถึง กำลังนึกถึงเขาหรือเปล่า มีความเบื่อความเซ็งความว้าวุ่นใจ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะทักไปดีไหม จะส่งข้อความไปดีหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่นิ่งๆ ต่างคนต่างนิ่งแบบนี้กันไปก่อนนะคะ The Star นะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ลองอยู่กับตัวเอง ลองทบทวนตัวเองก่อนนะคะ ให้เวลาต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทบทวนนะคะ ควีนถือดาบ คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ มั่นใจในตัวเองเนาะ แล้วก็เด็ดขาดมากพอนะคะ ถ้าคุณเคยทักเข้าไปแล้ว แล้วเขายังคงเงียบ ให้คุณมีความเด็ดขาดแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คิงถือถ้วย อย่าลืมที่จะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ คุณต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ เด็กถือดาบ มีการตามมองตามส่องเขาด้วยหรือเปล่า ถ้าไปส่องเขาแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิมนะคะ ให้ลดการส่องนะคะ ถ้าคุณหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ไปส่องไม่ได้เนาะ ค่อยๆลดไปเนาะ แล้วใจของคุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะ เจ็ดเหรียญ เหมือนไพ่ออกมาบอกคุณว่าถึงแม้ว่าตอนนี้คุณยังตัดใจไม่ได้ คุณยังคงคิดถึง คุณยังคงเฝ้ามองตามส่องเขานะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ คุณสามารถเฝ้ามองเฝ้าดูได้ แล้วก็รอคอยการติดต่อจากเขาได้เหมือนกัน เพียงแต่ตัวคุณเองก็อยู่ในช่วงเว้นวรรค ช่วงพักใจนะคะ เหมือนกับไพ่จบที่เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ก็ยังคงยืนมองแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรนะคะ ถ้าคุณได้ทักเขาไปแล้ว แล้วเขายังคงเงียบ ให้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็รอดูว่าเขาจะตอบกลับมาไหม ไม่ต้องทักซ้ำก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะค่อยๆดีขึ้น ให้คุณรักตัวเองนะคะ ทนุถนอมตัวเอง อ่อนโยนกับตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้เหมือน คิงถือถ้วยนะคะ ที่มีความอบอุ่นเนาะ แล้วก็โอบกอดตัวเองนะคะ ในขณะเดียวกันให้มีความเด็ดขาดมากพอนะคะ ที่จะไม่ไปง้อแล้วนะคะ ถ้าง้อแล้ว ถ้าทักไปแล้วเขายังคงเงียบ ให้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แม้ว่าจะคิดถึงเนาะ แต่ก็ให้อยู่กับตัวเองนะคะ เดินไปบนเส้นทางของคุณเอง ทำในสิ่งที่คุณกำลังทำหรือคุณอยากจะทำ คุณอยากไปเที่ยว คุณไปได้นะคะ คุณอยากทำอะไร คุณโฟกัสในเส้นทางของคุณแล้วทำให้ดีนะคะ ให้คุณเป็น เดอะสตาร์ ให้คุณเป็นดาวในเส้นทางของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดถึงเขา คุณอยากส่องเขาก็ส่องได้นะคะ แต่ว่าอย่าส่องบ่อยเนาะ ยิ่งถ้าส่องแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิมนะคะ ให้ลดการส่องลง ให้ลดการไปติดตามเขาลงนะคะ หรือว่าจะ unfollow ไปก่อนก็ได้ เจ็ดเหรียญเป็นไพ่จบนะคะ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งหยุดพูดหยุดคุยกันไปได้ไม่นาน คุณอาจจะรู้สึกทรมานใจนิดหน่อยนะคะ อาจจะทิ้งโทรศัพท์ไม่ได้ วางโทรศัพท์ไม่ได้ รอคอยการส่งข้อความ รอคอยการโทรมานะคะ อยากรู้ว่าเขาจะโทรมาไหม อยากรู้ว่าเขาจะติดต่อส่งข้อความมาหาคุณไหม ส่งมาเมื่อไหร่ ถ้าคุณรู้สึกไม่ไหว รู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไปที่ไม่ได้คุยกับเขา คุณลองใช้กฎการไม่ติดต่อนะคะ no contact rule ที่ไม่ติดต่อ ยี่สิบเอ็ด วันดูนะคะ แล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณอยากรู้ว่ากฎนี้เป็นยังไง คุณลองเสิร์ชหาใน Google ก็ได้นะคะ กฎการไม่ติดต่อเนาะ หรือว่า no contact rule นะคะ พอครบระยะเวลาที่กำหนด ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ บางทีคุณอาจจะเข้มแข็งพอจนไม่ต้องติดต่อเข้าไปก็ได้ หรือว่าตัวเขาเองถ้าเขาคิดถึงคุณมากพอ เขาก็อาจจะติดต่อมาหาคุณก่อนครบกำหนดเวลาของคุณก็ได้นะคะไพ่อยากบอกคุณว่าคุณมีค่าพอนะคะ ให้รักตัวเองเนาะ อย่าเป็นตัวเลือกของใคร อย่าให้เขามาเลือก แต่จงเป็นคนเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ